สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาสอนทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ นั่นก็คือระเบิดเด้งดึ๋งนะครับ นั้นเรามาดูกันเลยนะทุกคน เอ้ย เดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมมองแป๊บหนึ่ง วิธีที่ต้องก็คือบล็อกไอรอน แล้วก็เรดสโตน น้ำ แล้วก็ TNT นะครับ เท่านี้ เอา ลืมไป ปุ่มนะครับ นี่ครับ ปุ่ม จะเป็นปุ่มอะไรก็ได้ นี่รูปทรงแบบนี้ รูปทรงแบบนี้ครับ นี่ ดูสิว่ามันจะโดดได้ไกลกันแค่ไหน ง่ายๆ มากครับ วิธีทำเดี๋ยวผมจะสอนนะครับ นะครับ ผมขอกดปุ่มก่อนนะครับ เหี้ย ปุ่มอยู่ทางโน้นนะ กดปั๊บเลยครับ เนี่ยครับ มันจะแยกไปครับ ดูครับ อื้อหือ โดด กระโดดสูงมากครับ งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขอโทษนะครับ เมื่อกี้ผมของมือ คือทำตรงนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ วางมา แล้วส่วนอันนี้ก็หกบล็อก ไม่เชื่อคุณนับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ขอโทษครับ ดูมันนี่เข้าไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ไปตรงคุณครู
เดี๋ยวแป๊บเดียว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง เก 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 เขาวางเป็นไงกับเรดสโตน ชึบ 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 โอ้ โอ้ โน ทำไมมันกันตรงนี้จริงๆ จะบล็อกเว้นไว้ตรงนี้นะ ไป ไป กดเลย นี่ได้ จะได้ผลไหมเนาะ ตูม ดี ได้ผลดี ดี ดี ได้ผลดี ได้ผลดี กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์